ตามรายงานล่าสุดวาฬได้ทำการโอน shiba จำนวนกว่า สองร้อยแปดสิบ พันล้านตัวไปยังกระดานเทรด crypto ฮอบบิทเนื่องจากการปล่อยตัว shiba Realm อาจล่าช้าไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบสาม เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาโอกาสในการลงทุนบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ด้วยเครื่องมือการลงทุนที่หลากหลายในสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า เจ็ดร้อย สินทรัพย์ฝากง่ายถอนง่ายต้อง CoinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานจากข้อมูลของ Ethereum Scan ได้รายงานว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นได้มีการส่งโทเค็นมีมธีมสุนัข shiba inu จำนวนเกือบ สองร้อยแปดสิบ พันล้านตัวไปยังกระเป๋าเงิน Hotbit โดยมีเป้าหมายที่จะทำการขายมันโดยจำนวน shiba ที่อยู่นี้อยู่ที่ สองล้านสามแสนหกหมื่นสองร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ในขณะเดียวกันสมาชิกหลักของทีม shiba inu ได้แบ่งปันข้อมูลใหม่เกี่ยวกับวันที่เป็นไปได้ของการเปิดตัว shiba Realm อาจล่าช้ากว่าที่ประกาศไว้ในตอนแรกโดยกระเป๋าเงินที่ลงท้ายด้วยตัวเลข หกศูนย์ ดี ดี เอ หนึ่งสอง อี ได้ทำการโอนเหรียญมีม shiba inu จำนวนกว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด พันล้านเหรียญไปยังกระเป๋าเงิน Hotbit การดูรายละเอียดจากการทำธุรกรรมที่ทำขึ้นจากที่อยู่นี้ก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วันก่อนหน้านี้เหรียญมีมจำนวนใกล้เคียงกันหรืออยู่ที่ราวๆ สามแสนล้านล้าน shiba ได้ถูกโอนย้ายไปยังกระดานแลกเปลี่ยน crypto Hotbit ดังนั้นโดยรวมแล้วกระเป๋าเงินใบนี้จึงได้ทำการส่งเงินประมาณ หกร้อย พันล้านเหรียญให้กับ Hotbit เพื่อขายทิ้ง นอกจากนี้เองทาง Ethereum Scan ยังแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกรรมอื่นๆอีก สิบ กว่ารายการที่เคลื่อนย้าย shiba จำนวนกว่า ยี่สิบห้าจุดสาม พันล้านเหรียญเป็นก้อนละ สองพัน ล้านเหรียญและ หนึ่งพัน ล้านเหรียญ โดยชิ้นส่วนเหล่านี้หลายชิ้นส่วนได้ถูกโอนไปยังกระดานแลกเปลี่ยน crypto ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Binance ตามที่รายงานโดย ยู Today ก่อนหน้านี้ สามสิบหกจุดห้า พันล้าน shiba ได้ถูกย้ายเมื่อวานนี้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนหนึ่งได้ถูกซื้อและส่วนหนึ่งถูกขายบน โอ เค เอ็กซ์ และซื้อบนกระดานแลกเปลี่ยน crypto .com และ KuCoin ตามที่รายงานโดย ยู Today ก่อนหน้านี้ลูเซีย shiba ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดเนื้อหาอย่างเป็นทางการของทีม shiba ได้ทวีตถึงการเปิดตัว Shiba Realm เครือข่าย layer สองอาจเกิดขึ้นในปีนี้ในไตรมาสที่สาม ลูเซียยังได้ทวีตว่าผู้พัฒนาได้เลือกเดือนสิงหาคมเป็นเดือนสำหรับการเปิดตัว Shiba Realm ในขณะที่ซาโตชิคุสมะกล่าวว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมแต่อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปแล้วโดยทางลูเซียได้ออกมาเตือนชุมชนว่ามีหลายทีมงานที่ทำงานอยู่บน Shiba Realm และพวกเขาตั้งใจที่จะรวมปัญญาประดิษฐ์เข้ากับเครือข่าย layer สองและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ แปด สี่ห้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เรายังคงมองว่าราคาของเหรียญนั้นยังคงอยู่ในเทรนขาลง หลังจากที่ตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง ในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ เองตอนนี้ยังคงปราศจากสัญญาณของนักเก็งกำไร และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือคุณรู้ท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ